น้องอะอายสกุณพรหมอลำเสียงวิหก ได้มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะขึ้นร้องเพลงกับศิลปินกับหมอลำที่เป็นไอดอลของน้องสักครั้งหนึ่ง อยากขึ้นเวทีร้องเพลงกับไอดอลที่น้องชื่นชอบเนาะและก็เมื่อไอดอลที่น้องชื่นชอบโทรมาหาน้องแต่ละครั้ง น้องอาอายจะดีใจมากๆสำหรับไอดอลของน้องเป็นใครนั้น เดี๋ยวเอาไว้ค่อยพูดกันเนาะแต่ว่าก่อนอื่นต้องพูดถึงอาการป่วยของน้องอาอาย ที่ถึงแม้ว่าจะปวดหัวตัวร้อนไม่ค่อยสบาย น้องก็ยังมีสปิริตของศิลปิน เหมือนมีเลือดศิลปิน เหมือนมีเลือดพ่อนกอยู่ในตัวเลยนะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เราได้เห็นทางด้านบอสนกพงศกร โพสต์ถามลูกสาว ว่าไหวไหมลูก เพราะว่าจากอาการเบื้องต้นคือปวดหัวมาก แล้วพ่อจ๋าก็ถามว่าหนูไหวไหม ไม่ไหวนอนพักผ่อนนะลูก คำแรกที่เขาพูด ไหวค่ะและชูสองนิ้ว แล้ววันนี้ไข้ขึ้นสูงพาไปโรงพยาบาล กลับมาบอกพ่อบอกให้นอนพักเนี่ยพ่อนกอะค่ะ เขาบอกว่าแฟนๆมารอชมหนูเยอะ หนูขึ้นได้ค่ะ พร้อมพูดว่าลูกพ่อเก่งไหมคะ โอ้ยอีลาน้ำตาพ่อจ๋าสิไหล เลือดนักสู้ได้พ่อมันแหงกำลังใจลูกจ๋าครับ นี่เป็นโพสต์นี้ที่บอสนกพงศกรนะคะ ได้ชื่นชมในตัวลูกสาว ชมในตัวน้องอาอายที่ คือได้เลือดพ่อด้วยความที่เราเห็นก็คือน้องอาอายเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นลูกบุญธรรมของบอสนกพงศกร แต่มีหลาย ๆ อย่างมาก ที่คล้ายที่คล้ายบอสนกไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าลักษณะนิสัยเนาะที่ขี้เล่นทันคน และก็หน้าตายังไปคล้ายกับแม่แท้ๆของแม่บอสนกพงศกรนั่นก็คือแม่หอย หน้าคล้ายๆกันเลย เหมือนกับมีสายใยที่มีความผูกพันกันมาตั้งแต่เราอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าข้อเท็จจริงมันจะจริงไหม แต่ด้วยความที่เราเป็นคนอีสาน จะมีความเชื่อเรื่องความผูกพัน ถึงแม้ว่าจะไม่โดยตรงทางสายเลือด แต่ว่ามันต้องมีสิ่งอะไรบางอย่างที่สามารถทำให้เราเนี่ยได้มาเจอกับบุคคลนี้ และได้มาเกี่ยวข้องกันได้รักกันได้เป็นพ่อลูกกัน มันถึงเป็นเรื่องที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่ใจอะเรารับรู้ได้ ในความรู้สึกทุกอย่างรับรู้ได้ ว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันมีอยู่จริง ในเรื่องสายใยรักพ่อลูกเหมือนพ่อลูกที่พลัดพรากจากกัน หรือแบบภาษาอีสานบ้านสาวสีนะคะ ภาษาเลยกสิว่าว่าเกิดผิดพ่อผิดแม่ ที่จริงเด็กน้อยผู้นี้เป็นลูกของคนนี้แหละแต่ว่าไปเกิดกับท้องผู้อื่น ไปเกิดกับครอบครัวอื่น สุดท้ายแล้วก็จะได้มาอยู่กับเราเหมือนเดิม ถ้าเด็กคนนี้จะมาเป็นลูกของเรา อันนี้เป็นความเชื่อเนาะ เป็นความเชื่อทางภาคอีสาน เป็นสิ่งที่ชาวบ้านอย่างเราๆเนี่ย ก็ก็เชื่อในสิ่งนี้นะ อาจจะเป็นข้อพิสูจน์ไม่ได้แต่เราพิสูจน์ได้ทางใจอ่ะเนาะค่ะแต่ส่วนบอสนกก็คือรักลูกสาวคนนี้มากๆเอ็นดูมากๆน้องอาอายก็เหมือนกันรักพ่อจ๋ามากๆแถมแบบว่าเราเห็นในบางครั้งบางงานเนาะที่เป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดของเสียงวิหกเนี่ย น้องอาอายจะแอบมองพ่อนกหรือไม่พ่อนกโชว์ก็แอบห่วงพ่อนิดนึงอย่างพ่อก็เหมือนกันนะพอลูกขึ้นเวทีร้องเพลงหรือแสดงอะไรพ่อก็จะแอบมองลูก คอยดู คอยดูทุกย่างก้าวของกันด้วยความรักความแพงพ่อลูก บอสนกนะคะแล้วก็น้องอาอายค่ะแล้วก็งานเมื่อคืนเราก็ได้เห็นน้องอาอายอยู่บนเวทีนะคะน้องก็ทำออกมาได้เต็มที่เหมือนเดิมแม้จะไม่ค่อยสบายแต่สู้ สู้เพราะว่า เอฟ ซี มารอหนูเยอะเนี่ยคำนี้ ยิ่งได้ใจแฟนคลับ เอฟ ซี ไปเยอะมากๆเด็กตัวแค่นี้ รู้จักความแล้วก็ พอรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีแฟนคลับ แล้วก็คือแบบรักแฟนคลับเหมือนที่แฟนคลับรักน้องเลย ค่ะส่วนไอดอลของน้องอาอายนั้นเป็นใครนั่นล่ะคะ นั่นก็คือ น้องอุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงค่ะ น้องอาอายคือชอบมากชอบพี่อุ๋งอิงชอบร้องเพลงพี่อุ๋งอิง เห็นพี่อุ๋งอิงนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นแบบอย่างเป็นไอดอลในใจ และก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อสี่วันที่แล้ว เราแอบเห็น ไม่ต้องว่าแอบเนาะเพราะคนเห็นกันเยอะแอบเห็นว่าน้องอุ๋งอิงโทรวิดีโอคอลมาเป็นกำลังใจให้น้องอาอายก่อนที่จะเริ่มทำการแสดง พี่น้อง ด้วยความน่ารักความเอ็นดู และด้วยความที่น้องอาอายอ่ะมีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลอยู่แล้วและพี่อุ๋งอิงโทรมาดีใจกระโดดโลดเต้นคักพี่น้อง แล้วก็คลิปนี้จะอยู่ในเพจของประกายดาวนะคะ แฟนเพจนั่นก็คือเป็นมิตู่ที่จะดูแลแล้วก็อยู่กับน้องอาอายแต่งหน้านอนด้วยกัน เราเห็นความน่ารักน้องอาอายก็ผ่านเพจคุณประกายดาวแฟนเพจนี่แหละค่ะน่ารักจริงๆแล้วเมื่อเราได้ไปเห็นคลิปนี้ ว่าน้องอุ๋งอิงเนี่ยโทรมาให้กำลังใจน้องอาอาย แล้วน้องอาอายคือดีใจอ่ะด้วยความที่น้องอาอายมีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลแล้วก็เห็นในคลิปนะคะมีตู่ก็บอกว่า อยากน้องอาอายเนี่ยอยากที่จะขึ้นร้องเพลงกับพี่อุ๋งอิง บอกว่าเมื่อไหร่จะได้จะได้ขึ้นร้องเพลงกับพี่อุ๋งอิง อันนี้ขออนุญาตเปิดคลิปให้ดูตอนพี่อุ๋งอิงโทรมานะคะแต่ขออนุญาตปิดเสียงนะคะ เพราะว่าด้วยเพลงไม่แน่ใจว่ามีลิขสิทธิ์หรือเปล่าแต่ว่า ปิดเสียงไว้ก่อนนี่น้องอาอาย ดีใจ ยิ้มพี่อุ๋งอิงโทรมา นี่ ให้กำลังใจน้อง เราเห็นว่าน้อง อะอายกับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ได้โทรคุยกันมาแล้วนะคะ หลายๆครั้งอยู่ และด้วยความที่พี่อุ๋งอิ๋งน่ารักนะ เห็นน้องอาอายเข้ามาร้องเพลงตัวเอง เอานำเพลงหอบฝันไปหลังฮานเนี่ยไปร้อง พี่อุ๋งอิ๋งถึงกับแชร์ออกมา แล้วก็แฟนคลับพี่อุ๋งอิ๋งเนี่ย น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็คือเยอะ เยอะอยู่แล้ว แล้วทีนี้เมื่อน้องอุ๋งอิ๋งแชร์หรือโพสต์อะไรออกมาก็จะกลายเป็นไวรัล แล้วก็ด้วยความที่น้องอาอายก็น่ารัก แฟนคลับ เอฟ ซี ก็รักน้องอาอายเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน แล้วยิ่งได้พี่อุ๋งอิ๋งช่วยแชร์อย่างเงี้ย คนก็จะยิ่งเห็นเยอะ แล้วก็กลับเข้าไปติดตามน้องอาอายกันเยอะมากๆ บางท่านบางคนก็บอกว่า เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งมาติดตามน้องอาอายค่ะ เนี่ยเป็นความฮักความแพงของพี่น้องหมอลำ นี่ก่อนที่น้องจะขึ้นเวทีนะคะ นี้คือกำลังใจดีมากๆ เมื่อเห็นพี่อุ๋งอิ๋งโทรมา น้องอาอายก็ดีใจ อย่างเป็นเราเนาะ ถ้าเราชื่นชอบ ศิลปิน นักร้อง ที่เราชื่นชอบเนี่ย เราชอบเขาอยู่แล้ว เราติดตามผลงานเขา เราร้องเพลงของเขาเนี่ย ถ้าไอดอลเราโทรมาบ้าง เราก็คงดีใจเหมือนกัน แล้วสำหรับน้องอาอายก็คือ น้องอาอายก็คือเดินตามความฝัน และก็ได้นำเพลง หอบฝันมาหลังฮานของพี่อุ๋งอิ๋งเนี่ยมาร้องในหลายๆงานเลย เพราะว่าด้วยหนึ่งก็คือ เพลงนี้มีเนื้อหาใจความที่ดี เกี่ยวกับเด็กเดินตามความฝัน เกี่ยวกับเด็กที่มาเป็นหมอลำมาหลังฮาน และก็สองเพลงนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ แล้วก็สามเพลงนี้ก็คือโด่งดัง โด่งดังเป็นที่รู้จัก ใครได้ร้องเพลงนี้ ก็มียอดวิวที่ดียอดไลค์ที่ดี และเมื่อน้องอุ๋งอิ๋งเจ้าของเพลงได้แชร์ เพลงที่น้องอายร้องนั่นก็คือหอบฝันมาหลังฮาน แชร์คลิปน้องอายอ่ะ คนก็เข้าไปรู้จักน้องอาอายเป็นแฟนคลับน้องอาอายเพิ่มขึ้น ถือว่าพี่อุ๋งอิ๋งเนี่ยได้เป็นอีกเสียงหนึ่งส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันน้องอาอายเหมือนกัน แล้วฉะนั้น เอฟ ซี แฟนคลับถึงได้หลงรักทั้งน้องอาอายแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋ง ที่มีน้ำใจไมตรีต่อกัน แล้วน้องอาอายก็ไม่ทำให้ผิดหวังสักงาน ไม่ว่าจะป่วยไม่สบายน้องก็ขึ้นสปิริตของ นักแสดงศิลปิน เหมือนมีเลือดอยู่ในตัวเลย อย่างที่บอสโนบอกเลยว่า มีเลือดพ่อ มีเลือดพ่อนกอยู่ในตัวสปิริตมากๆ สมแล้วที่แฟนคลับฮักแพงค่ะ ค่ะ ส่วนสำหรับน้องอาอาย อาการวันนี้ยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรนะคะ ถ้ามีอัปเดตอาการของน้องอาอายยังไงสาวสีก็จะมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังอีกแล้วกันเนาะ ค่ะว่าตอนนี้หายหรือยังแต่ว่าน่าจะหายแล้วแหละ เพราะว่าทั้ง พ่อนกก็ดูแลประกบอยู่ไม่ห่างเนาะทั้งมิตู่ประกายดาวทั้งคุณย่าเนาะค่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องอาอายนะลูกช่วงนี้ก็อาจจะมีหลายท่านหลายคนนะคะเจ็บป่วยไม่สบายเนื่องจากปลายฝนต้นหนาวก็ดูแลสุขภาพกันเนาะดูแลสุขภาพตัวเองนะคะส่วนศิลปินก็เป็นธรรมดาที่ออกงานช่วงกลางคืนอาจจะโดนหมอกโดนอะไรก็มีไม่เจ็บป่วยไม่สบายก็กินยารักษาตามอาการค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องอาอายนะคะที่มีความฝันที่อยากจะร้องเพลงบนเวทีกับพี่อุ๋งอิงก็ขอให้ฝันนั้นรีบเป็นจริงภายในเร็ววันให้เด็กน้อยคนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นหมอลำอยากจะเป็นศิลปินได้มีแรงใจเพื่อทำสานฝันต่อไปค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวสีเมืองเลยก็จะขอลาไปก่อนถ้าน้องอาอายอัปเดตอาการยังไงก็จะมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกแล้วกันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ